สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ นี่ช่องวดี ชาแนลค่ะ สวัสดีผู้ติดตามทั้งเก่าและใหม่นะคะ สวัสดีที่ผู้ที่เข้ามาชมคลิปค่ะ อีกมือถือกล้องค่ะ เลยต้องสวัสดีมือเดียวนะคะ ก็ ขอบพระคุณมากนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ฝากกด ไลค์ กดติดตามนะคะ กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ กดแชร์ด้วยก็ดีค่ะ <laughs> ขอบพระคุณนะคะ ตอนนี้ตาเหลือง ตาเหลืองค่ะ ดิฉันเองหมายถึงตาเหลืองขึ้นแล้ว เพราะว่า นอกจาก SLE แล้ว แพ้ภูมิตัวเองแล้วก็ หมอบอกว่าตอนนี้ตับดิฉัน ตับไม่โอเค ตับไม่โอเค ก็ งวดหน้าก็คือจะตรวจตับโดยตรงผลของตับค่าเป็นยังไง เพราะว่า หมอก็สงสัยค่ะ ค่าตับขึ้นไม่ดี ก็ถามว่าเคยเป็น ไวรัสตับอักเสบบีไหม บอกไม่เคย แต่ว่าฉีดยา กระตุ้นไวรัสตับ อักเสบบีแล้ว แต่มันไม่ขึ้น กระตุ้นภูมิอะค่ะ 3 เข็มอะค่ะ ตอนนั้นเสียเงินไป3เข็ม แต่มันไม่ขึ้นนะคะ ภูมิแข็งเนาะ ก็ต้องยิ้มสู้กันต่อไป ทำคลิปเนี่ยค่ะ ดิฉันก็คือก็มาทำคลิปเพื่อบำบัดจิต ได้ทำคลิปแล้วก็ได้ยิ้มได้หัวเราะ เย็นๆก็เข้ามาทำความสะอาด ครัวใช่ไหมคะ ก็มานั่งมองธรรมชาติรอบบ้านนะคะ ก็เป็นทุ่งนาเสียงกบเสียงเขียด เสียงนกกาเหว่าค่ะ ที่เนี่ยจะมีนกกาเหว่าเจ้าตัวแสบร้องดังมากาเหว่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 า <laughs> ร้องแบบไม่หายใจอ่ะ มันไม่หายใจไงไม่รู้ แล้วก็จะยังมีนกกาบ้าง แล้วนกเอี้ยงเยอะมาก นกพิราบเยอะมาก นกพิราบนี่เป็นนกที่น่าเบื่อ นกอื่นยังพอว่านกอื่นนี่ไม่มีอะไรค่ะ นอกจากร้อง ไม่มายุ่มย่ามกับบ้านเรา แต่ไอ้นกพิราบนี่มันจะยึดบ้านเราไงคะ แล้วมันก็ไม่ได้ใช่ไหม เราก็ต้องไล่ทุกวันเนี่ย เฮ้อ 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 ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งเราอะ เฮ้อทั้งวัน <laughs> ทะเลาะกับนกพิราบทั้งวัน มันจะบุกเข้าในบ้านอยู่แล้วตอนเนี้ย มันหน้าด้านมากเลยนกพิราบอะ ไม่รู้จะมีวิธีไหนไล่ได้คะ ใครแนะนำได้ไหม ใครมีวิธีแนะนำบ้างคะ ไล่มันยังไงให้มันออกไปอะ เราก็ไม่อยากฆ่าขยักฟันนะเนาะ ไม่อยากสังหารหมู่ วันนี้ก็ อาการไม่ค่อยดีแล้วค่ะ ช่วงกลางวันก็พักผ่อน เพิ่งฟื้นตัว ช่วงเช้าก็ดีอ่ะ พอกลางวันแล้วอาการไม่ดีค่ะ เริ่มมีไข้ตัวรุมๆ มันเป็น ลองโควิดนะคะ ลองโควิดทำดิฉันย่ำแย่มาก ไม่ปกติได้เลยค่ะ บางทีก็เป็นไข้ หนาว บางทีก็ร้อนเหงื่อแตกพักๆๆๆไอ้ร้อนเหงื่อแตกเนี่ยมันเป็นอาการของ SLE อยู่แล้ว มันไม่ปกติ แต่พอเป็นโควิดปุ๊บ ลองโควิดเล่นงานสิฮะ คนเป็น SLE และเป็นโควิด และเป็นรองโควิด ไม่ได้ฉีดยาวัคซีนสักเข็มนะคะ รอดมาได้นี่ก็ไม่รู้บุญหรือกรรม บุญหรือกรรม ทำให้ต้องรอด <laughs> ยังไม่หมดกรรมค่ะ รอดมาได้ มาผจญกรรมกันต่อใน โลกมนุษย์นี้หนอ <laughs> ตอนนี้ยูทูบเบอร์นะเราไปคุยกันเรื่องบ้านสี่กอดีกว่านะ บ้านสี่กอคือถ้าคนไม่เข้าใจก็คือคนไม่ได้ตามข่าวนะคะ ก็เป็น ดิฉันตามคดีเด็กที่ไปเสียชีวิตบนเขาที่บ้านสี่กอของดาวเนปจูนนะ ต้องเน้นนะคะของดาวเนปจูนนะ ดิฉันก็ตามข่าวอยู่ว่ามันจะจบยังไง ไอ้คนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นคนทำน่ะ มันจะจบยังไง จะรอดเหรอ เขาคิดว่าตัวเขาจะรอดอยู่ แล้วซึ่งมันแปลกที่ว่า ทำไมคนจากหน้ามือเป็นหลังมือนี่พลิกชีวิตนี่จริงๆถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเราไม่ว่า แต่นี่มันไม่ใช่ถูกรางวัลที่หนึ่งแต่มีเงินล้าน ไหลผ่านมือตลอดเวลาไหลเข้ามาตลอดเวลา มันก็น่าสงสัยนะคะเจ้าหน้าที่ก็คงสงสัยแหละ แต่ก็คง หาหลักฐานยืนยันอยู่ว่า ทำไมรวยได้ขนาดนั้น ลำพัง FC ที่ให้หลงไหลใฝ่หาเสน่หาหอทิพย์เนี่ยมันคงไม่ใช่แบบ ขนาดนี้ค่ะ จะว่าไม่ใช่นะ เนี่ยนักร้องลิเกเนี่ยแม่ยกซื้อบ้านซื้อรถเบนซ์ให้ซื้อบ้านเป็นหลังๆนะ แต่ไม่รู้ว่านางได้อะไรตอบแทนเนาะ นางซื้อให้แล้วนางก็แก่ๆงักๆอ่ะแล้วนางได้อะไรตอบแทนอันนี้ไม่รู้สินะ หลงรูปหลงเสียงอันนั้นลิเกใช่ไหมเขาก็ยังมีดีใช่ไหมอันนั้นมีดีให้หลงไง แต่ อันนี้มีความเลวให้หลงหลงความเลวเนาะเป็นคนที่ชอบเสพติดความเลวอ่ะ ชอบเสพติดคนเลวกันนะFC พวกเนี้ย แล้วยังว่าคนเลวทำดีพฤติกรรมทำดีทุกอย่างคนเลวไปทำอะไรก็ดีหมดทุกอย่าง ที่ดาวเนปจูนนะคะที่พูดนี่ก็คือคนเลวที่ดาวเนปจูน คนที่มันทำเด็กตายบนเขาที่ดาวเนปจูนน่ะ ดิฉันละหน่ายพวกแม่ยกแม่ยกพวกนี้เหลือเกิน FC เนาะมันก็เหมือนแม่ยกเนี่ย คือแค่เขาเอ่ยชื่อเขากราบสวัสดีคุณแม่ คุณแม่ สวัสดีครับ คุณนู่นคุณนี่ชื่นหัวใจ อีพวกรวยแล้วนะไม่ว่าค่ะรวยแล้วนะคุณจะให้เขาเป็นร้อยเป็นพันเป็นช่างเป็นบ้านเป็นหลังรถตู้เป็นคันก็เรื่องของพวกคุณ เงินเหลือใช้เนาะลูกก็คงแบบเอ้ยแม่จะใช้อะไรก็ใช้ไปเถอะอะไรเงี้ยอ่อนใจแล้วกับการFC ที่หลงไหลของแม่ ไม่หมดความกิเลส ตัณหาความหลงความอยากได้อยากดีความใคร่อะไรเงี้ยมั้ง คงทำใจแล้วค่ะ แม่ยกที่ดาวเนปจูนเนี่ยนะ ลูกหลานก็คงเบื่อหน่ายเนาะมีแม่มี ยายมีย่าอย่างนี้เนาะ ใครเป็นลูกเป็นหลานนี่ก็น่าเบื่อมากอะค่ะ สงสารลูกหลานเหลนโหลนอับอายด้วยเนาะจะว่าไป มีย่ามียายมีแม่อย่างนี้เนาะ ไอ้คนรวยดิฉันไม่ว่าค่ะเงินมันเหลือใช้เหลือกินมันจะให้เขาก็เรื่องของเจ้าหล่อน แต่ไอ้คนที่ไม่ค่อยจะมีกินเนี่ยทำมาหากินมาเป็นวันๆเนี่ยค่าแรง300เนี่ย แล้วต้องมาโอนมาให้เขาเนี่ย สะสมไว้แทนที่จะให้ลูกให้ผัวกินนะ แอบเอามาให้ผู้ชาย ที่ ไม่มีความดีด้วย ที่ดาวเนปจูนนะไอ้ผู้ชายคนนี้ มีแต่ความยโสโอหังโง่และอวดฉลาด ลืมกำพืช ไอ้กิ้งก่าได้ทองอ่ะ คางคกขึ้นวอ กิ้งก่าได้ทอง ลิงได้แก้วเหรอ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ลิงได้แก้วคางคกขึ้นวอนะคะกิ้งก่าได้ทองแล้วก็พวกลืมกำพืช ทั้งผัวทั้งเมียมันเลยที่ดาวเนปจูนนะคะ ถ้าใครตาม ข่าวมันต้องตามทางยูทูบเบอร์ทาง YouTube เนี่ยค่ะถึงจะ พอจะรู้ข่าวคราวเนาะยูทูบเบอร์รอบตัวของมัน ไอ้พวกสาวก ไอ้คน จำเลยดาวเนปจูน พวกสาวกก็โง่ๆทั้งนั้นน่ะที่ดาวเนปจูนอ่ะ พวกโง่โง่ โง่แล้วอวดฉลาดทั้งนั้นเลยค่ะ ไอ้พวกหมาเห่าใบตองแห้งก็เยอะ เห่าบ๊อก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 เอาใจให้นายชอบอ่ะ ให้นายตบหัวดีมากน่ารักมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะเยอะ ก็ทางนั้นแหละค่ะ พวกสาวๆก็ สาวอ่ะสาวแบบสาวชาวบ้านนะคะ ชาวบ้านที่เลื่อยเปื่อย ชาวบ้านที่ อย่างว่านะคะบางทีเขาอาจจะรู้ผิดชอบชั่วดีก็ได้แต่ว่าการที่อยู่ตรงนั้นการอยู่กับไอ้ผู้ชายคนนี้ไอ้คนร้ายที่ดาวเนปจูนนี่นะคะมันทำให้เขามี FC พวกสาวกพวกนี้เนาะไอ้พวก ริ้วล้อพวกนี้ มันทำให้เขามี FC และทำมาหากินได้ FC ให้เงินมั่ง FC ส่งนู่นส่งนี่ให้บ้างเพราะว่าเธอจงรักภักดีกับไอ้คนเลวของฉัน ฉันก็จะส่งของให้เธอฉันชอบที่เธอจงรักภักดี เธอล้างส้วมให้เขาเธอทำสวนให้เขา ที่ดาวเนปจูนน่ะ เธอปฏิบัติไอ้หัวหน้าเผ่าดาวเนปจูนไอ้เจ้าโลกดาวเนปจูน ฉันชอบใจเธอฉันก็ส่งเงินไปให้เธอ และสติกเกอร์ฉันก็ให้เธอ พวกนี้ก็อยู่ได้เพราะ ไอ้คนเลวคนนี้นะคะ ไอ้คนเลวที่ดาวเนปจูนนี่นะคะ ริ้วล้อมันอยู่ได้ กล้องไม่อำนวยแล้วค่ะสงสัยจะต้องลากันแล้วล่ำลากันไปสักทีแล้ว ดิฉันก็ตาม นะตามของพวกดาวเนปจูนนะต้องเข้าใจนะคะทุกเรื่องเกิดที่ดาวเนปจูน คนนี่ก็คือคนบนดาวเนปจูนสมมุติขึ้นมาค่ะเป็นเรื่องสมมุติทั้งนั้นที่ดิฉันพูดนะคะ นอกจากเรื่องของตัวเองจะไม่สมมุติ ถ้าเรื่องของคนอื่นนี่สมมุตินะคะเป็นเรื่องสมมุติที่ดิฉันติดตามฉันตามดิฉันก็ตามยูทูบเบอร์ที่ดิฉันชอบบนโลกมนุษย์เนี่ยเขาก็จะทำข่าวบนดาวเนปจูนด้วยไง พูดข่าวของดาวเนปจูนด้วยไง ยูทูบเบอร์ก็มี ป๋าหนุ่ยเดชแนลพี่หลวงมาไกล 10G โหระพาวาไรตี้2โรสซอรี่ จันสี ฟ้าแอนแม็ก พนมจิต โหระพา ที่ดิฉันตามนะ ตามเขาเล่าข่าวอ่ะถ้าจะตามแบบดูเด็ดเผ็ดมันอะไรก็ต้องไปพวกป้าส้ม พวกป้าส้มพวกใครอ่ะ แล้วก็ดิฉันก็ตามป้อมคนมองข่าวค่ะแล้วก็ Unlimited แล้วก็ Newsmania แต่ Newsmania นี่เขาทำเรื่องอื่นด้วยค่ะ Newsmania ข่าวอื่นๆด้วยไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้เท่าไหร่ เกี่ยวบ้างไม่เกี่ยวบ้าง แล้วก็ ทนายสมเกียรติค่ะแล้วก็ จอห์นนี่เฟมิลี่วีออส มีใครอีกอะคะ นึกไม่ค่อยออกแล้วแสวงเครื่องอ๋อตั้มก่อการดี ตุ๊กติ๊ก ก็ไปตามพวกหนุ่มๆพวกนี้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็ ไม่รู้อะนึกไม่ออกแล้ว แล้วก็หนุ่มสาวบ้านกกอกค่ะตาชาญและลูกๆแล้วก็ คนอื่นๆของบ้านกกอกนะคะป้าถอน อ๋อตามป้ายายจำลองด้วยยายจำลองป้าถอนแม่แหลมอะไรเนี่ยค่ะส้มโอใช่ไหมพ่อแบม ตามหมดนะคะก็ ใครขึ้นมาก็กดไลค์ให้หมดเลยค่ะ ตาชาญและลูกๆก็ไปกดไลค์ให้นะคะไปทักทาย อยากรู้วิถีชีวิตบ้านนอกบ้านนาว่าเขาทำมาหากินกันยังไงก็ต้องดูป้าถอนกับแม่แหลม แล้วก็ดูลูกๆตาชาญดูตาชาญเขาหาปลาหาหนูอะไรกิน <laughs> อยากกินหนูย่างอ่ะ มีโอกาสไปเที่ยวบ้านตาดักหนูย่างให้กินหน่อยนะ <laughs> เป็นคนที่กินได้ทุกอย่างยกเว้นอยู่อย่างเดียวในชีวิต ยังกินไม่ได้แต่ทุกวันหนึ่งต้องกินให้ได้ มันน่ากลัวมาก <laughs> เป็นสิ่งเดียวที่ดิฉันกลัว ดิฉันไม่บอกว่าอะไรมันเป็นจุดอ่อน โอเคค่ะ วันนี้ต้องพอก่อนละเดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยต่อนะถ้าไม่ป่วยจนนอนแมปโดย พยุงตัวขึ้นมา ใส่เสื้อผ้า ทาแป้งทาปากสักนิดนึง เพื่อไม่ให้เห็นสภาพที่โทรมมากเราป่วยเราโทรมค่ะเราโทรมถ้าเราไม่มาทาแป้งเด็กค่ะแป้งเด็กที่ทาคือแป้งเด็กแล้วก็ทาปากหน่อยนึง เหนื่อยค่ะพูดแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว คือต้องทาแป้งทาปากเพราะว่าสภาพเราโทรมมากถ้าเรามาให้ มันทรมานลูกตานะคะคนเห็นน่ะสมเพชมากกว่า เหนื่อยแล้วค่ะ โอเคนะคะต้องขอจบคลิปก่อนนะคะคลิปหน้าแล้วเราค่อยเจอกัน โอเคนะคะ ต้องขอขอบพระคุณมากนะคะผู้ที่ติดตามทั้งเก่าและใหม่และผู้ที่เข้ามาชมคลิปนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะขอช่วยกันดันกันให้ถึงพันหน่อยค่ะดิฉันจะทำอาชีพยูทูบเบอร์ <laughs> ดิฉันจะได้มีรายได้มาซื้อขนมให้พ่อให้แม่กิน นะคะเป็นค่าขนมของพ่อแม่ <laughs> เดี๋ยวจะผอมแย่แล้วถ้าเราไม่ซื้อนะเขาก็ไม่ได้กินอะไรนะ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะได้ครบพันก่อนตายไหมแล้วเนาะ แล้วดิฉันก็เสี่ยงต่อโรคต่อภัยนะคะ ก็อาจจะอยู่ไม่ถึงก็ได้ ก็แล้วแต่ค่ะสุดเวรกรรมนะคะขอบพระคุณมากนะคะขอพรพระให้ทุกท่านค่ะพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะขอให้ร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรง ครอบครัวอบอุ่นนะคะเดินทางไปไหนปลอดภัยโดยสวัสดิภาพทุกท่านเลยค่ะ รับพรด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ